เรียบร้อย ลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วหลังดิอาซมีทีมยักษ์ใหญ่จ้องคว้าตัว วันที่ ห้า มิถุนายน พศ สองห้าหกแปด เดวิน ออสติน นักข่าวเทียร์หนึ่งที่เชื่อถือได้จาก The Atlantic สื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่า ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจเรื่องอนาคตของหลุยส์ ดิอาซแล้ว หลังจากบาร์เซโลนาแชมป์ลาลิกาสเปนอยากได้ไปร่วมงาน หลุยส์ ดิอาซยังเหลือสัญญาจนถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ยังไม่มีวี่แววเรื่องการตกลงสัญญาฉบับใหม่ที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ปีกทีมชาติโคลัมเบีย ซึ่งตอนนี้แทบจะรับน้อยที่สุดในทีม เพียงแค่สัปดาห์ละ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือราวๆ สองจุดสี่ ล้านบาท แม้ผู้บริหารระดับสูงลิเวอร์พูลนำโดยริชาร์ด ฮิวส์ ผู้อำนวยการกีฬา และไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปพยายามแก้ปัญหาเรื่องสัญญา แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าทำให้บาร์เซโลนาพร้อมคว้าตัวไปร่วมงาน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาตลอดว่าหลุยส์ ดิอาซสนใจย้ายจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปนเช่นกัน แต่ล่าสุดเดวิส ออสตินระบุว่าลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอจากบาร์เซโลนาในการเซ็นสัญญากับหลุยส์ ดิอาซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยบอกกลับไปว่า หงส์แดงไม่ต้องการขายปีกตัวเก่งรายนี้ออกไป อย่างไรก็ตามเดวิน ออสตินได้ทิ้งท้ายว่าลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยหลุยส์ ดิอาซก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่มากพอที่จะทำให้พวกเขาหาแนวรุกคนใหม่ที่มีคุณภาพมากกว่านี้ หรือใกล้เคียงกันมาทดแทนได้เท่านั้น